เกิดอะไรขึ้นเมื่อศิลปินต้องออกมาเคลื่อนไหวขอโทษเองกับดราม่า #411 Entertainment Apologize to got7 เกี่ยวกับระบบการจัดการของทีมผู้จัดนะคะของคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ของ got7 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 2 และวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 นี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวถกข่าวสาวประเด็นแบบเจนจินดาในช่วงบันเทิงหน้าเกาจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะทุกคนวันนี้นะคะ 28 เมษายน ปี 68 นะคะ กลับมาร้อนระอุ แล้วก็เป็นที่พูดถึงเป็นประเด็นใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อหนุ่มๆ GOT7 นะคะ ต้องออกมาเคลื่อนไหวขอโทษเองซะงั้นนะคะ จนทำให้เหล่าแฟนคลับเนี่ยตั้งคำถามว่าแบบ เอ้ย แล้วทำไมศิลปินต้องออกมาขอโทษนะคะ ในดราม่า #411N apologize to got7 นะคะ ซึ่งมันเป็นประเด็นใหญ่มาสักพักนึงแล้วแหละ ตั้งแต่ประกาศวันจัดคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ของการกลับมาของ 7 หนุ่ม GOT7 นะคะ ที่ประเทศไทยนะคะ กับงาน 2025 GOT7 Concert Net Fest in Bangkok นะคะ โดยจะเกิดขึ้นในวันที่ 2 แล้วก็วันที่ 3 พฤษภาคมนี้นะคะ ที่ราชมังใช่ไหมคะทุกคน โดยประเด็นต่างๆ ที่เหล่าแฟนๆ ออกมาเรียกร้องก็คือกระบวนการทำงานของทีมผู้จัดนะคะ ที่มองว่าควรมีความแบบว่าเป็นมืออาชีพ แล้วก็ควรจะมีความเป๊ะ แล้วก็มีความเป็นธรรมมากกว่านี้ไหมนะคะ ซึ่งทางด้านหนุ่มๆ GOT7 เองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะคะ ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวผ่านโซเชียลส่วนตัวกันทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งเรามองว่าศิลปินเนี่ยรับรู้เรื่องนี้แน่นอนเลยนะคะ เลยต้องออกมาโพสต์เคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งมันทำให้เหล่าแฟนๆเนี่ยยิ่งแบบโอ้โห อยากให้ทางทีมผู้จัดเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวจริงๆจังๆสักทีหนึ่งนะคะ ซึ่งอันดับแรกเลยนะคะ ทางด้านของแบมแบมเนี่ยก็ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าก่อนที่ทุกคนจะ blame กันผมอยากแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในเบื้องหลัง ความจริงคืออะไรแต่มันแย่เพราะผมเนี่ยทำไม่ได้ หลายๆ คนจะได้รับผลกระทบไปกับสิ่งนี้ รู้ไหมว่าผมเสียใจมากแค่ไหน ที่ถูก blame กับทุกเรื่องตลอดเวลาโดยที่ไม่รู้ความจริง blame แล้วก็ blame ทำไมผมต้องมาปกปิดความแบบปกปิดความผิดของใครสักคนหนึ่งทำไมผมต้องมาปกปิด เมื่อไม่มีใครฟังคำแนะนำดีๆบ้าง ทำไมผมต้องปกปิด ในเมื่อโลกโซเชียลเนี่ยมันไปไวแล้วส่วนมากก็โพสต์กันโดยไม่ได้รับอนุญาต ผมหวังว่าผมจะสามารถแสดงให้คุณเห็นรายละเอียดทุกอย่างตั้งแต่ต้นได้ ทุกคนจะได้เข้าใจว่าผมเสียใจแค่ไหน และผมหมายถึงตัวผม ส่วนทางด้านพี่ใหญ่อย่างมาร์คต้วนเองนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวผ่านโซเชียลส่วนตัวเหมือนกัน โดยโพสต์ข้อความประมาณว่าผมเข้าใจว่ามีหลายอย่างเกิดขึ้น ผมขอโทษกับทุกอย่างที่ออกมา นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดไว้ในตอนที่เราตัดสินใจจะจัดคอนเสิร์ตนี้ เราจะทำให้แน่ใจว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต และในส่วนของ leader ของวงอย่างพี่ JB นะคะ ก็ระบุว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันจัดคอนเสิร์ตแล้วนะครับ ผมจะพยายามดูแลและแก้ไขทุกอย่างที่ยังไม่เรียบร้อยให้ดีที่สุดจนถึงวันสุดท้าย ผมแค่อยากให้มันเป็นงานที่ทุกคนเนี่ยมีความสุข ถึงตอนนี้จะยังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามจัดการทุกอย่างให้ดีที่สุดจนจบนะครับ และก็ตามมาด้วยหนุ่มจินยองนะคะ ซึ่งถ้าใครเป็นอากาเซ่นะคะ ที่ติดตามมาเป็นอย่างดีเนี่ยก็จะรู้ว่าจินยองเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้จะออกมาโพสต์เคลื่อนไหวอะไรสักเท่าไหร่ แต่ครั้งนี้เนี่ยจินยองออกมาโพสต์เลยนะคะ โดยข้อความของจินยองเนี่ยก็ระบุประมาณว่าขอโทษที่ทำให้ลำบากใจกันนะครับ เป็นคอนเสิร์ตที่พวกเราเองก็รอคอยกันมานานมาก แต่เพื่อให้เป็นการแสดงที่เหล่าแฟนๆของพวกเรารอคอยกันมานานเนี่ยสามารถจะหัวเราะแล้วก็สนุกไปด้วยกันได้ พวกเราเองก็จะเตรียมตัวแล้วก็จัดการให้เป็นอย่างดีจนถึงที่สุดเลยครับ มาอย่างระมัดระวังกันนะครับ และเดี๋ยวเจอกันครับ แล้วก็ทางด้านของยองแจเองนะคะ ก็ได้โพสต์เหมือนกันนะคะ โดยระบุข้อความว่าเหล่าอากาเซ่ของพวกเรา พวกเราเองก็จะจัดการให้เป็นอย่างดีจนถึงตอนสุดท้ายเองนะครับ ขอบคุณอยู่เสมอและขอโทษนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นไปด้วยดีเนี่ยอย่างที่ใจคิด แต่ถ้ามันเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกและเพลิดเพลินกันก็คงจะดี และเพื่อที่จะเป็นแบบนั้นทั้ง 7 คนก็จะร่วมกันทำเพื่อให้จบลงได้ดียิ่งกว่าเดิมเองครับ ขอบคุณและรักนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันอากาเซ่และในส่วนของพี่แจ็คนะคะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นกัน คือพี่แจ็คเคลื่อนไหวประมาณว่า ช่างเป็นช่วงเวลาที่ไม่น่าพอใจสำหรับทุกคน สิ่งที่ทำไปแล้วมันไม่สามารถแก้ไขได้แล้วในตอนนี้ จะพยายามแก้ไขให้ได้โดยเร็วที่สุด สิ่งนี้ควรจะมีความหมายและสนุกสนาน สิ่งสำคัญที่สุดคือผู้ชมต้องมีประสบการณ์ที่ดี ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านั้น ซึ่งบอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ยแฟนๆ ก็เกิดคำถามกันเยอะแยะมากมายนะคะว่ามันทำไมล่ะ เพราะอะไรล่ะทำไมศิลปินถึงต้องออกมาขอโทษกับทุกประเด็นที่เกิดขึ้น จนเกิดแฮชแท็ก 411N apologize to got7 คือแบบออกมาแบบเรียกร้องให้ทางทีมผู้จัดอย่าง 411 Entertainment เนี่ย ออกมา take action กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นสักที ออกมาทำอะไรสักอย่างเถอะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยาวนานแล้วเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าใครก็ตามที่ได้เห็นแท็กนี้ แล้วก็ใครก็ตามที่ได้เห็นข่าวนี้เนี่ยมีความรู้สึกมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดหัวใจฝากกด follow ด้วยค่ะ ไมค์วันนี้นะคะก็จะเป็นลิปจากจองแซมุน Lip Pression See Through Tint ชื่อสีว่า Ruby Well ค่ะ